สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Can Your Pet ไปดูเลย ควายอะไร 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 แฮ่ควายโดดเลย ตัดผมชื่อควย เราต้องดูแลควยให้ดีๆควยแต่งตัวอย่างไรดี หัวกล้วย ไอ้เหี้ยหัวกล้วย ไอ้เหี้ยแม่งหัว ไอ้เหี้ยแม่งเหมาะกับชื่อไอ้เหี้ยควยไว้ ไว้ เว้ย นี่ครับก็คือหน้าตาของควย หัวเหมือนควย หัวเหี้ยหัวแม่งโคตรเข้าอย่างนี้เลยเหี้ย ควยมีเน็กไท นี่เรามาทำคอสตูมกระดอย เอาอะไรดีวะเนี่ยแม่ง กระโปรงหรือไม่ใส่เลยนะควยเปื่อย อะไรอ่ะอู้มีขนด้วย ควยมีขน ควยมีหนวด วะ ขนควยร่วง สองเส้นนี่ อันนี้แหละสิวขึ้น ตกกะเอาขนเนี่ย ขนแม่งอยู่งั้นมันต้องอยู่ข้างล่างข้างล่างเลยเหรอ โอเคป่ะต่อให้อาหารได้ปะได้ยังพร้อมแล้ว อ่ะเสร็จ เราก็ต้อง เลี้ยงกระดอใช่ไหมเลี้ยงควายนะ เอาอาหารให้ควายกินควายกินอะไรวะ ควายกินกระดาษได้ด้วยเหรอ แปลกเว้ยแดกอ่ะควายแดกอีกควายแดกอีก เดี๋ยวควายต้องอาบน้ำด้วยนี่ต้องล้างควายเออต้องล้างควายครับ ควายแบบว่าทำอะไรมั้งมันต้องล้างควายครับ <laughs> ล้างควาย <laughs> เหี้ย ล้างควายเนี่ยล้างควายเหี้ย ล้างควาย ควายหนีน้ำทำไมควายควายน้ำ เดี๋ยวเรียกว่าควายเปียก ควายออกกำลังกายควายได้โตก็ยาวขึ้นใช่ไหม ควายเล่นฟุตบอล อ่ะ ควายสนุกอะ มากเลย เย้ โอ้ควายมีความสุขมากเย็ดแค่ ควยจะมีความสุขมากเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องสระหัวให้ควยก่อน สระหัวควยก่อนเดี๋ยวโอเคล้างต่อล้างต่อ ล้างหัวควยควยหนีน้ำไปไหนเอ้าเอ้ย นี่ควยหายครับทุกคนแล้วกูจะเลื่อนไปยังไงวะเนี่ย ควยหายนะควยอยู่นี่โอ้ ควยออกกำลังกาย ต้องเอาให้ควยอิ่มควยอิ่มแล้วก็อาบน้ำเออเนอะ กินต่อ กินต่อสิควยกินเยอะเลยควยจะโตมันโตยังวะ รู้สึกมันใหญ่ขึ้นป่ะควยอ่ะรู้สึกควยมันใหญ่ขึ้นป่ะผมรู้สึกงั้นนะ เอาเฮียแล้วฝากโอ้ฝากวัวไปไม่ถึงเนี่ย <laughs> ถึงแล้วอ่ะอาบน้ำให้ควย วิควยแม่งกลัวน้ำอ่ะ เฮ้ยต้องอาบให้เต็มอ่ะกินต่ออ่ะ ควยจะเริ่มโตแล้ว ควยผมเริ่มโตครับทุกคน ควยตัวนี้แม่งต้องทำความสะอาด อย่าให้หลอดอาหารมันลดไม่งั้นควยจะไม่เติบโต กินต่อนะควย กินไปเลยควย อาบน้ำให้ควยด้วยโอ้ยจะล้างหัวควยอ่ะโอ้ มึงอยู่ให้กูล้างหน่อย เออนั่นแหละ เฮ้ยจะเต็มมาเต็มมาเต็มจะเต็มเต็มได้จะเต็มเลย ให้กูล้างหัวควยดิ แดกต่อ มันใหญ่ขึ้นมาวะ มันใหญ่มันยาวขึ้นวะไม่รู้เหมือนกันนะ แม่งไม่มีไม้บรรทัดวัดแต่กี่นิ้วก็ไม่รู้เนี่ย มันล้างไม่ถึงอ่ะโอ้ยกูล้างถึงแล้วนี่ เดี๋ยว มันขยับจอไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เอานี่เต็มมึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงเลื่อนไม่ได้อ่ะฮะ ถ้ามันออกกำลังกาย อ่ะ มันจะโตขึ้นมั้ยวะต้องกินออกกำลังกายว่าควยได้แบบมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคแล้วควยมีซิกแพคก็แปลกๆก็ไม่เห็นควยมีซิกแพคควยมีซิกแพคเป็นไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วอาบน้ำนั่นแหละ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 จะเต็ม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 อุ้ยเกือบเต็มแล้วมึงหนีไปไหนอะ กินต่อควยควยต้องโตควยต้องโตนี่ครับต้องการให้ควยโต ควยโตแล้วโด เอ้ยเอาให้เต็ม อยากรู้มันเต็มจะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน ถ้าเต็มแล้วควยเป็นยังไง เต็มดิเต็มดิ มันเต็มให้ปะวะเนี่ยแดกอ่ะแดก แล้วก็จะเต็ม นั่นแหละแล้วก็อาบให้มันอาบให้มันเต็ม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 แล้วไง เต็มไม่ happy ไม่มีอะไรอ่ะควยเหม็นใหญ่ขึ้นเลยใหญ่แค่เนี้ย น่าสงสารจริงเลยรูปจักรยานนี่คืออะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร จักรยาน
Johnny, when was the first time you heard a naughty word?
ควายกู
First time I heard a naughty word was when I was a child.
ควาย กู ควายกู
I heard it from the chickens. Me granny, she went wild. Me granny says, now Johnny, the chickens they don't curse.
ทำไมต้องทำกับ ควายกูอย่างนี้
Before says I to granny, 'twas the chickens said it first.
กูจะเอาอะไรเยี่ยวอะเขาเนี่ย
Fuck, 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 fuck,
ฮะ ชักเขาก็ไม่ได้
fuck.
ควายกู โดนตัดไปแล้ว
Now this is chicken talk. Fuck, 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 fuck.
มันเอาควายกูไปทำกระป๋อง
And this is what they say when the chickens they do lay. Fuck, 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 fuck,
ควายกูหายอ่ะ
fuck, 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 fuck.
ควายกูหายไป แล้ว
Then up the yard me granny came and left the naughty shout.
ควายกู หายเปิดเกมหน่อยเนี่ยอ้อควายยังอยู่นี่หว่าเยี่ยวได้ชักเล่าได้อยู่
She said to me, now Johnny, shut your
เรียกกูนึกว่าควายกูหายไปจริง
house.